เอาละครับทุกคนอย่างที่รู้กันว่าพรุ่งนี้ตู้ของฮิซึกายะ TOSHIRO จะมาแล้วนะครับทุกคนซึ่งผมก็คิดว่าเป็นเวลาอันเหมาะสมที่เราจะมาคุยกันสักหน่อยก่อนที่เรื่องตู้พรุ่งนี้จะมาใช่ไหมทุกคนหนึ่งเลยที่สำคัญเนี่ยก่อนที่เราจะไปพูดเรื่องของตู้ TOSHIRO เนี่ยว่าจะมาวันที่เท่าไหร่หรือในตู้มีอะไรบ้างตู้อาวุธสำคัญแค่ไหนหรือว่า C ต้องต้องเปิดหา C ไหมหรือว่าอาวุธอันไหนก่อนสรุปเกี่ยวกับเรื่อง TOSHIRO เนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราต้องคุยกันก่อนก็คือคนคนนี้นะครับทุกคนเขาจะไปแล้วนะฮะทุกคนอีกพรุ่งนี้เราก็จะไม่ได้เห็นเขาแล้วนะครับตู้เขาก็จะหายไปแล้วซึ่งวันนี้ก็จะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วสำหรับใครที่ ยังไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องอิจิโกะเนาะก็เรื่องของอิจิโกะเนี่ยประเด็นคือจุดนี้หลายๆคนสงสัยว่า มันเป็นตัวละครที่จะได้ใช้ไปอีกยาวไหมเนาะเพราะว่าอิจิโกะเนี่ยเป็นตัวสีแดงตัว damage สีแดงเนี่ยซึ่งในอนาคตเนี่ยทุกคนมันยังไม่มีอะไร confirm ก็จริงแต่ว่ามันมีความเป็นไปได้ว่าตัวละครที่จะมาหลายๆตัวเนี่ยเป็นสีแดงไม่ว่าจะเป็นเคมปาจิเนี่ยที่จาก test ครั้งก่อนๆเนี่ยก็บ่งบอกไปทางว่าเขาเป็นสีแดงลูคิวล่าอีกเนาะก็ ไหนจะเป็นอิจิโกะร่าง Hollow อีกใช่ไหมทุกคนดังนั้นตรงเนี้ยเรื่องอิจิโกะหลายๆคนก็เลยกลัวว่าเออเดี๋ยวถ้าเปิดมาแล้วเดี๋ยวมันจะได้ใช้อีกไม่นานใช่ไหมทุกคนจะเห็นว่าเหลือห้าชั่วโมงตอนนี้เนาะซึ่งผมมองอย่างนี้เนาะ เรายังพูดไม่ได้ว่าตัวละครเหล่านั้นที่เป็นตัวสีแดง damage มันจะมาเมื่อไหร่แต่อย่างน้อยเนี่ยอิจิโกะก็จะอยู่ไปอีก patch หนึ่งเต็มๆเนี่ยแน่นอนเพราะว่า เดี๋ยวมีคิวเข้าอีกสามตัวใช่ไหม TOSHIRO อางินไอเซนใช่ไหม แล้วผมคิดว่าจบจากสามตัวนั้นอ่ะ ยังไม่ใช่ตัวแดงหรอกทุกคนมันจะเป็นตัวสายหมัดก่อนตัวสีส้มเนาะซึ่งตรงนั้นอ่ะอิจิโกะก็น่าจะยังใช้งานได้อีกสัก patch หนึ่งอ่ะเนาะเต็มๆผมคิดว่านะเออมีความเป็นไปได้สูงที่อิจิโกะจะยังมีบทบาทเพราะว่ามันต้องดันทีมสีอื่นอีกเยอะ ทีมสีแดงเนี่ยไม่ใช่ทีมที่มาต้องมานั่งแก้ไขอะไรตรงนี้เลยเนาะ ซึ่งผมก็เลยคิดว่าอิจิโกะเนี่ยทุกคนใครที่มีอยู่แล้วหรือยังไม่มีเนี่ยยังไงก็ได้ใช้เนาะและต่อให้ตัวสีแดงตัวใหม่มาผมว่าอิจิโกะก็ยังใช้งานได้เนาะเพราะนี่คือตัวละครที่ดีมากๆนะครับ ในกรณีที่ผมจะพูดว่าเออคือถ้ามันมีตัวสีแดงตัวใหม่มาแล้วเนี่ยอิจิโกะจุดนั้นถ้าจะใช้ได้จริงๆเงื่อนไขอย่างต่ำต้องมียังไงทุกคนอย่างแรกคือต้องมีการ์ดอาวุธด้วยเนาะ <laughs> อันนี้คือเหมือนเป็นเงื่อนไขพื้นฐานเลยจริงๆสำหรับเกมนี้นะทุกคนนะ ถ้าจะเอาอิจิโกะแล้วจะใช้กะว่าจะใช้งานยาวจริงๆคือชอบสไตล์การเล่นของอิจิโกะเนี่ยควรจะเปิดอาวุธให้มาได้ด้วยนะครับทุกคนให้การ์ดอาวุธเนี่ยมันสำคัญมากๆทุกคนเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะเรื่องข้อมูลของมันเนี่ยคือมันเติมคีไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะอัตราคีแล้วก็พี่แกตีล่างเงาสองทางรวมเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนก็คือเพิ่ม damage ไปเลยฟรีๆอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้คือมันมันเวอร์นะทุกคนนะแล้วก็มาทำให้เราบิวตัวละครเติม crit rate ง่ายขึ้นมากเนาะเพราะอัตราคีจะเต็ม จะทำให้เต็มร้อยได้เนี่ยอิจิโกะมันควรจะต้องทำให้เต็มร้อยด้วยใช่ไหมตัวละครมันเนาะตรงนั้นก็เลยทำให้ การ์ดเนี้ยค่อนข้างสำคัญมากๆเนาะ ซึ่งผมคิดว่าคือไม่ต้องกลัวเลยทุกคนว่ามันจะถูกแทนที่เร็วมันอยู่อีกพักหนึ่งใหญ่ๆเลยแหละเนาะถ้าใครแบบเออตัดสินใจอยู่ลังเลอยู่ชอบอิจิโกะมากแต่กลัวว่าเอออิจิโกะจะไปเร็วหรืออะไรเงี้ยเห็นว่า TOSHIRO อาจจะอยู่ได้นานกว่าเงี้ยไม่ต้องซีเรียสนะทุกคนนะตัวละครแบบเนี้ยมันใช้ได้ยาวๆแหละแต่มีหลายๆคนถามเข้ามาเรื่องของ C ใช่ไหมคืออิจิโกะเนี่ย ประเด็นคือเป็นตัวละครที่จะบอกได้เลยว่า C ของแกเนี่ยดีมากๆเนาะโดยเฉพาะ ซี หนึ่ง เนี่ย ซี หนึ่ง เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าคือมีกับไม่มีเนี่ยต่างกันสุดขั้วเลยนะทุกคนเพราะว่าอะไร คืออิจิโกะเนี่ยการที่เราจะดันเรื่องของคีให้มันเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเราไม่มี ซี หนึ่ง เนี่ยนะครับ ซี หนึ่ง เนี่ยคือเอาง่ายๆมันเก็บ stack เรื่องเพิ่มคีอัตราคีได้เต็มที่เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันเก็บได้สอง stack ได้รอบละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่ใช้ skill หรืออ่าบล็อกศัตรูเนี่ยก็ได้ละสามสิบ หกวิ ซ้อนทับกันสองครั้งก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าเราสมมุติว่าเรามีเรื่องของ stat พื้นฐานของอิจิโกะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสบายแล้วขึ้นร้อยละเนาะแล้วพอมันขึ้นร้อยมันยังไงทุกคน passive มันเด้ง damage เด้ง cri damage ให้เราไปอีกเนาะก็ยิ่งแรงดังนั้นอิจิโกะ ซี หนึ่ง เนี่ย เดือดนะทุกคนนะถือว่าถ้าจะเล่นให้ดีจริงๆก็ก็มีไว้ก็ดีเนาะแต่ส่วนผมไม่ไม่ได้ C มากนะทุกคนนะคือไม่อยากเสียเงินเยอะนะทุกคนนะเพราะว่าจะดัน C เนี่ยมันก็ต้อง ยากอะนะที่เราจะเก็บตัวละครอื่นๆเพิ่มในอนาคตเนาะทุกคนนะเพราะเราก็จะเปลืองเพชรไปกับตัวเดียวมากกว่าซึ่งอันนั้นผมไม่ค่อย ชอบคอนเซปต์นะก็เท่าไหร่ผมก็เลยไม่ค่อยจะดัน C ตัวละคร ในเกมประเภทนี้สักเท่าไหร่เนาะอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องคุโรซากิอิจิโกะเนาะทุกคนเนาะสรุปสั้นๆง่ายๆก็คือตัวละครเนี้ย ยังใช้ได้อีกยาวๆเนาะแล้วก็เปิดมาตรงนี้ได้การ์ดอาวุธมาด้วยเนี่ยคือหมดห่วงเลยทีมสีแดงอยู่ไปอีกยาวๆใครที่จะเล่นทีมสีแดงเนี่ยมีอุราฮาระแล้วมีเบียคุยะแล้วเปิดอิจิโกะมาก็คือได้ใช้ยาวๆแน่นอนนะครับทุกคนโอเคก็จบเรื่องอิจิโกะไปนะครับทุกคนไปในส่วนของเรื่อง TOSHIRO กันบ้างเนาะทุกคนเนาะก็ TOSHIRO เนี่ยจุดนี้คือเรารู้กำหนดการมาแล้วทุกคนคือมันเข้าพรุ่งนี้ก็จริงแต่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันเข้ากี่โมงอะไรเงี้ยตัวละครใหม่ฮิซึกายะ TOSHIRO โจมตีรุนแรง อันนี้คือชื่อสายเหรอนั่นแหละธาตุวิญญาณก็คือสีฟ้านะครับทุกคนจะเข้ามาในเวลานี้นะครับทุกคนอ่านี่นะตีสี่ทุกคน <laughs> มันคุยกับใครหรือยังเนี่ยเวลา ตู้เข้าตีสี่นะทุกคนจะมีใครตื่นมาเปิดไหมครับ ส่วนผมเนี่ยเปิดแน่นอนแต่ว่าคงไม่ใช่ตีสี่นะทุกคนนะเออก็คงได้ดูคลิปพรุ่งนี้นะครับก็ตู้มาตั้งอยู่วันที่ห้าถึงวันที่สิบเก้าก็คือแปลว่าในวันที่ยี่สิบ นะครับทุกคนเราก็จะได้เห็นเรื่องของ ไม่สิบเก้าเลยก็ยี่สิบอ่ะเนาะจะได้เห็นเรื่องของตัวละครอิชิมารุงินกันแล้วเนาะทุกคนก็อันนี้ก็คือกำหนดเวลานะครับทุกคนซึ่งมาพร้อมกับตู้อาวุธนะทุกคนก็คือตู้จะเป็นอันนี้ใช่ไหมอ่ะไดกุเรนเฮลรินมารุเนี่ยแหละเนาะก็เป็นการ์ดประจำตัวของเขานะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูเรื่องของความสามารถของการ์ดของ TOSHIRO สักเล็กน้อยว่าสำคัญแค่ไหนอยู่ในจุดที่ว่าคือต้องมีต้องมีต้องมีแน่ๆอยู่แล้วแต่ถามว่ามันจะช่วยให้อะไรง่ายขึ้นนะทุกคน อย่างแรกเราไปดูเรื่องความสามารถการ์ดกันก่อนไดกุเรนเฮียวรินมารุนะทุกคนอันนี้ก็จะพื้นฐานเนี่ยมันมันเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนาะระดับ เอส เอส อาร์ นะครับทุกคนตรงเนี้ยคือเรื่องของ skill ก็คือง่ายๆเลยเพิ่ม cri rate ไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตรง skill เนี่ยก็คือตอนที่อยู่ในสถานะเทนโซจิวลินก็คือไอสถานะนี้คือหลังจากเราใช้ skill อ่าใช้ skill ไปเนี่ยมันจะมี skill แยกย่อยปุ๊บเข้าสถานะเนี้ยมันจะเราตีเป็นไอมังกรพุ่ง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 โจมตีอะนะพออยู่ในสถานะนั้นคือเราจะโดน damage น้อยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ basic attack ทุกอย่างไอท่าไอที่เป็นท่ามังกรพุ่งเนี่ยจะไม่ถูกขัดแล้ว damage มันจะเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอาง่ายๆคิดง่ายๆทุกคนคือเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ skill มังกรพุ่งเนาะแล้วก็ลด damage ในช่วงนั้นแล้วก็ไม่โดนขัด เอาง่ายๆแค่นี้เนาะแต่ที่สำคัญที่สุดคือ cri rate สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนจะบอกว่าเกมนี้การปั้น cri rate หรือว่าอัตรา cri หรือ damage cri ในเกมเนี่ย ค่อนข้างยากถ้าเงื่อนไขไม่ครบ จะเห็นได้ว่าคือถ้าเรามีตรงนี้คือจะปั้นง่ายมากทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยคือต้องบอกว่าเรื่องของ TOSHIRO เนี่ยมันมีเงื่อนไขการทำ cri rate ให้ถึงจำนวนที่ต้องการเนาะสิ่งที่เป็นตัวกำหนดก็คือไอ้ passive สามเนี่ยที่มันขอ cri rate อย่างต่ำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเอา damage เพิ่มอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในจุดนี้เนาะซึ่งตรงนี้ก็คือชัดๆว่าเราควรจะทำ cri rate ให้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างต่ำนะครับดังนั้นการที่มีอาวุธตรงนี้คือทำ cri rate หกสิบ ง่ายแน่ๆเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยไปหาเรื่องของตาประทับเซตที่มันเป็นอัตรา cri อีกเนาะนิดๆหน่อยๆก็ถึงและสามสิบขาดนิดเดียวเนาะก็ทำได้ง่ายๆแน่นอนนะครับดังนั้นอาวุธถามว่าต้องมีไหมคำตอบคือต้องมีทุกคนเพราะถ้าเราไม่เอาอาวุธเฉพาะตัวของ TOSHIRO เนี่ยเราจะไปติดกับอะไรทุกคนเราก็จะไปติดกับพวกการ์ด เอส อาร์ แทนเนาะทุกคนซึ่งการ์ด เอส อาร์ เนี่ยคือบอกเลยว่ามันไม่ค่อยมีอะไรที่เหมาะสมสักเท่าไหร่เนาะก็ ตกลงมาหวบเลยแหละนะครับก็ตามนั้นนะฮะตรงนี้เกมนี้เน้นย้ำชัดเจนมากๆแล้วว่าคืออย่างน้อยถ้าเป็นตัว damage ก็ควรจะมีการ์ดด้วยนะทุกคนนะเหมือนเหมือนเป็นขั้นต่ำอะนะทุกคนนะเพื่อแบบในแลกเปลี่ยนมาซึ่งความใจดีของมันที่มีเรื่องของการการันตีตัวไม่หลุด rate นะแต่ว่าแลกมาด้วยต้องว่าต้องเปิดอาวุธด้วยเนาะซึ่งอีกส่วนหนึ่งที่หลายคนน่าจะสงสัยก็คือจะเลือกข้ามขีดจำกัดเนี่ยจะเลือกขึ้น C หรือว่าจะเลือกอาวุธก่อนนะโดยที่ ซี หนึ่ง เนี่ยของตัวละครเนี้ยทุกคนจะมีเรื่องของการเพิ่มได้ Ice Blossom เนี่ยอันนี้มันจะเป็น stack ของตัวละครนี้อยู่แล้วนะสูงสุดได้แปดอันนี้คือได้สามเลยหลังเข้าบังไค จุดตรงนี้คือมันดียังไงก็คือมันจะทำให้เรา คือก่อนที่เราจะใช้ ulti หรืออะไรก็ตามเนี่ยเราควรจะมีไอ stack เนี้ยอย่างน้อยแปดเนาะมันก็จะทำให้เราเก็บได้ไวขึ้นเนาะ แล้วก็จะมีเพิ่ม damage ไปเลยทุกอย่างเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือขึ้น ซี หนึ่ง ปุ๊บ damage เนี่ยทุกอย่างแรงขึ้นเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ง่ายๆตรงตัวเนาะแต่จุดที่ดีของตัวนี้ดันไปอยู่ ซี สอง ไม่เหมือนอิจิโกะอิจิโกะในเรื่อง cri rate จะอยู่ที่ ซี หนึ่ง แต่ TOSHIRO ไปอยู่ ซี สอง จะเห็นว่าตรงเนี้ย ซี สอง นะครับทุกคนเพิ่มอัตรา cri ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปด วิหลังจากใช้ skill หรือว่า Counter Attack เนาะอันนี้ stack ได้สองครั้งก็คือสูงสุดที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นต์ ชัดๆเลยว่าเรามี หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ไหมเงื่อนไขพื้นฐานได้ตรงนี้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ crit rate ขึ้นไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ ก็ตรงนี้ก็คือ ซี สอง ของ TOSHIRO เนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้การปั้นการบิวตัวละครง่ายขึ้นเพราะว่า crit rate เราเต็มไปเลยเนาะ ส่วนที่ ซี สี่ เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบเพิ่ม damage แบบก้าวกระโดดเลยนะทุกคนนะเออก็เรื่องของ ซี สี่ กับ ซี หก ผมไม่ลงรายละเอียดแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปลงในคลิปที่อธิบายเรื่องของการปั้นตัวเต็มๆนะแต่มาสรุปง่ายๆว่าถ้าเทียบการเอา ซี หนึ่ง หรือว่าอาวุธก่อนคำตอบคือเอาอาวุธก่อนเลยนะทุกคนนะเพราะมันจะทำให้เราปั้นตัวง่ายขึ้นได้ crit rate ด้วยได้ damage เพราะเราจะเห็นได้เลยว่าคือแค่ใส่อาวุธก็ได้มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะได้ damage แล้วก็ได้ crit rate สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีการเพิ่ม damage ชัวร์ๆเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกเนาะดังนั้นไม่ต้องสืบถ้าจะเลือกข้ามขีดจำกัดหรือว่าเรื่องอาวุธอาวุธก่อนเท่านั้นเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสรุปกันอีกครั้งก็คือเอาง่ายๆเรื่องของอิจิโกะเนาะผมก็ยังเชียร์ว่าถ้าใครอยากทำทีมแดงจริงๆตัวละครนี้ก็ยังมีความหมายมีประโยชน์ใช้งานได้ยาวพักใหญ่ๆแน่นอนนะถ้าไม่ซีเรียสต้องอัปเกรดตลอดทุกครั้งที่ตัวใหม่มาเนี่ย ตัวนี้ผมคิดว่า ยังคุมทีมแดงได้อยู่ยาวๆแน่นอนเนาะส่วนเรื่อง TOSHIRO ก็ตามนั้นนะครับทุกคนคือเรื่องของรายละเอียดลึกๆจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมทำมานะครับเรื่องของการปั้นตัวละครว่าต้องอัพอะไรก่อนต้องอะไรหลังอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูคลิปเต็มๆหลังจากคลิปสุ่มอีกทีเนาะทุกคนก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ดูชอบเช่นเคยอย่าลืมกดไลค์และใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะครับพรุ่งนี้ขอให้โชคดีทุกคนนะครับใครที่จะสุ่ม TOSHIRO นะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ